สถานการณ์ล่าสุดก่อนเลยที่ปัตตานีภาพรวมนี้ระดับน้ำลดลง 100% แล้วหรือไม่คะตอนนี้
ก็ยังมีอยู่บ้างนิดหน่อยนะครับคือ ตอนนี้ก็ยังมีอยู่อีก มีพื้นที่ประสบภัยอยู่ประมาณ2อำเภอ
ค่ะ
คือเมืองปัตตานี7ตำบล5หมู่บ้าน6ชุมชนแล้วก็อำเภอหนองจิก2 ตำบล4หมู่บ้านอันนี้ข้อมูลเมื่อคืนนะครับคนเมื่อคืน
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้พื้นที่ทางเกษตรก็เสียหายก็ 60,000 กว่าไร่ ประมงปศุสัตว์ก็ 600,000 กว่าตัว
ค่ะ
ถนน47สาย สถานศึกษาก็ประมาณ164แห่ง
โอ้ ค่ะ
แต่ก็บางที่ก็เริ่มเปิดทำการเรียนการสอนแล้วครับมีการประกาศเขตให้ความช่วยเหลือผู้ประสบ ภัยครบทุกตำบลหมู่บ้านชุมชน
ค่ะ
แล้วก็ผู้เสียชีวิตก็ได้มีการมอบเบื้องต้นไปแล้ว3รายนะครับแต่ก็ผู้เสียชีวิตก็มีทั้งหมด10รายบาดเจ็บ1รายครับ
ผู้เสียชีวิต 10รายค่ะ
ด้านการ ใช่ครับ10รายนะครับบาดเจ็บ1รายแล้วก็ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางจังหวัดเนี่ยก็ต้องขอบคุณทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนและที่สำคัญก็คือ พี่น้องประชาชนซึ่งเราได้เจอปัญหาเรื่องอุทกภัยในจังหวัดปัตตานีเมื่อปีที่แล้ว เราก็ได้ทำการ ถอดบทเรียน
ค่ะ
ของเราออกมาแล้วก็ได้มา ทำงานร่วมกันอีกครั้งหนึ่งคือทุกภาคส่วนเลยนี่ต้องขอบคุณจริงๆคนปัตตานีได้ช่วยกัน
ค่ะ
ทั้งมีโรงครัวพระราชทานโรงครัวกลางโรงครัวชุมชนผลิตอาหารกล่องแจกจ่ายผู้ประสบภัยเนี่ย ผมว่าหลายแสนกล่องน้ำดื่มก็ 5-6 แสนขวดถุงยางชีพนี่เป็นแสนนะครับยารักษาโรคแล้วก็อีกอื่นแม้กระทั่งเรื่องอาหารสัตว์พวกหญ้าแห้งนี่ก็ เกือบแสนกิโลที่พยายามหากันมาแล้วก็ช่วยกันนะครับคือเป็นการบูรณาการกับหน่วยกำลังทุกภาคส่วนทหารตำรวจปกครองท้องถิ่นท้องที่อาสาสมัคร ภาคประชาชนประชาสังคมจิตอาสาเนี่ยแม้กระทั่งการช่วยเหลือเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัยผู้ป่วยติดเตียง กลุ่มเปราะบางเด็กคนชราไปยังที่ปลอดภัยศูนย์พักพิงชั่วคราว
ค่ะ
โดยเฉพาะที่เห็นภาพบรรยากาศก็คือ ผู้ป่วยฟอกไตเนี่ยก็จะมีรถ ของผู้ประกอบการหลายท่านในจังหวัดปัตตานีที่ เป็น10 ล้ออย่างเงี้ยแล้วก็มาขนผู้ป่วยติดเตียง บางทีรถคันเดียวก็ ผู้ป่วย1คนก็ทำหมดนะครับผมก็เห็นบรรยากาศคือทุกคนช่วยกันนะ
ค่ะค่ะค่ะ
คือในสถานการณ์แบบความยากลำบากเนี่ยต้อง
ต้องร่วมด้วยช่วยกันจริงๆเอาเป็นว่าสถานการณ์ล่าสุดที่ปัตตานีนะคะก็ยังคง
ขอบคุณ ใช่ใช่ ก็ดีขึ้นแต่ก็ดีขึ้นนะครับแล้วก็
มี2 อำเภอ
ครับแล้วก็ที่โรงพยาบาลก็ยังมีโรง
ค่ะ
พยาบาลยะหริ่งที่เจอหนักๆก็โรง พยาบาลยะหริ่งแต่ว่าเขามีแผนทำความสะอาดในวันนี้นะครับส่วนโรงพยาบาลหนองจิกนี่กำลังดูว่าจะอยู่ระหว่างกำหนดแผนการทำความสะอาดเมื่อไหร่นะครับ
ค่ะค่ะ
แล้ว ก็ได้รับการสนับสนุนจากทั้งปภ.
ทั้ง
อืม
กรมชลประทานทหารตำรวจ เยอะแยะไปหมดนะครับการให้ความช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัยครัวเรือนเนี่ยตามมติครม.เมื่อวันที่
อืม
25 เนี่ยก็ได้รับการโอนเงินรอบแรก 10 อำเภอก็ 13,230 ครัวเรือนนี่ข้อมูลนะ
ค่ะค่ะ
วันนี้นะครับก็คลี่คลายไปแล้วหลายพื้นที่แต่ก็ยังมีน้ำตลิ่งท่วมขังครับ
ได้ค่ะ อืม ค่ะ ท่านสิรภพคะขอไล่เรียงถามไปทีละประเด็นนะคะอย่างสองอำเภอเนี่ยที่อำเภอเมือง7ตำบลใช่ไหมคะแล้วก็ที่อำเภอ
ใช่ครับ
หน
หนองจิก
องจิก 2ตำบลเนี่ยอันนี้ระดับน้ำสูงประมาณเท่าไหร่คะที่ยังคง
ก็มีที่ก็เป็นน้ำท่วมขังนะครับแต่ที่ยังหนักอยู่ก็ในอำเภอเมืองตรงปะกาฮารังนี่ยังหนักอยู่ก็คือแต่ปะกาฮารังเป็นพื้นที่รับน้ำแล้วก็ปะกาฮารังจะเป็นพื้นที่สุดท้ายทุกครั้งที่มีน้ำท่วมที่จะลด
สูงอยู่ อา อ๋อ ค่ะ อืม
ช้ากว่าคนอื่นแต่ปัญหา
อืม
โดยภาพรวมนี่ในเมืองที่ในเขตเทศบาลเมืองที่เพิ่งจะได้ลดลงมากนี่เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย แปลกมากแม่น้ำปัตตานีไม่เคยมีการลอกแม่น้ำเลย
อ๋อ
ซึ่งผมมองว่ามันเรื่องใหญ่มากแต่ว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องของการมองไปข้างหน้านะครับว่าเราจะต้องวางแผนกันยังไง
ค่ะ อืม อืม
แต่ทุกคนก็ได้เรียนรู้ละแล้วก็ตอนนี้เราอยากจะเห็นทางจังหวัดเขาก็อยากจะเรียกประชุมกันว่า
อืม อืม
คือ มองไปข้างหน้าแล้วเราเดินกันไปด้วยกันได้ยังไงแล้วก็คงเอาภาคส่วนที่เขาได้รับผลกระทบแล้วเขามีมาแชร์ความคิดเห็นกันนะ
ค่ะ อืม อืม
คือทุกคนต้องเป็น partner กันในการแก้คือวันนี้เราต้องคิดแค่ว่าเราต้องเดินไปข้างหน้านะฮะ
ค่ะ ค่ะเรียกว่าน้ำท่วมปีนี้ทำให้ทางจังหวัดปัตตานีก็ต้องรวบรวมสรรพกำลังทั้งสมองด้วยนะคะแล้วก็สรรพกำลังผู้คนเนี่ยมาคุยกันว่าเอ๊ะปีนี้น้ำมามากจริงแล้วปีหน้าเราจะรับมือกันอย่างไรเรียกว่าเรามีการ
ต้องไปข้างหน้า
จะวางแผนถึงปีหน้ากันแล้วเนาะเป็นการรับมือ
เรา หรือเขาก็เที่ยวนี้ที่เรารับมือได้ค่อนข้างทุกภาคส่วนเนี่ยทั้งภาคประชา
อืม ค่ะ
ชนเองก็ดีเนี่ยเพราะว่าเรามีบทเรียนมาทุกครั้งแล้วเราก็พยายามปรับมานะครับแล้วก็ที่สำคัญก็ต้องขอบคุณคนปัตตานีนะเพราะว่าในสถานการณ์ที่หาดใหญ่หนัก
อืม ค่ะ
บางส่วนก็ยัง
อืม
บ้านตัวเองยังลุยน้ำอยู่เลยนะแต่ว่าก็ไม่หนักมากก็ยังมีน้ำใจที่จะมีทั้งมูลนิธิหลายมูลนิธิที่บางทีเป็นกลุ่มนะที่กลุ่มสบายใจบ้างกลุ่มโน้นกลุ่มนี้
อา ค่ะ
ก็ไปช่วยคนที่หาดใหญ่กันแล้วก็
ค่ะ
เอาเสื้อผ้าไปให้ก็มีอะไรอย่างเงี้ยก็คือเมื่อวานเขายังไปกันอยู่หลายหลายคณะเลยทาง
อืม อ๋อไปช่วยที่หาดใหญ่อ๋อ
อาจารย์มหาลัยคณะสังคมศาสตร์อะไรที่เนี้ยก็ไปช่วยเอาเสื้อผ้าไปคัดแยกไปอย่างเงี้ย
ค่ะ อื ม ค่ะ
คือน้ำใจของคนนี่มันกัน ผมว่าเป็น
อืม
ถ้ามองให้เรื่องนี้เป็นเรื่องประสบการณ์
อืม
ก็มันมีหลายอย่างที่เข้ามานะครับ
ค่ะ
ว่าเรา การที่เราได้เป็นผู้ให้เราได้เป็นการแบ่งปันกัน
อืม
แล้วก็โอบรับความรู้สึกกันไว้เนี่ย
ค่ะ
แล้วก็เรียนรู้ที่พัฒนาภายนอกนะครับ
ค่ะและทีนี้ในส่วนของจังหวัดปัตตานีเองอะค่ะตอนนี้น้ำลดแล้วมีแค่2อำเภอนะคะที่ระดับน้ำยังสูงอยู่นะคะแต่ก็
แล้วก็ทางคน ครับ
สถานการณ์ดีขึ้นทีนี้การเยียวยา
แต่ก็ ดีขึ้น
ลักษณะการเยียวยาของที่ปัตตานีเนี่ยเราเริ่มต้นอย่างไรคะ1 2 3เป็นลักษณะทำความสะอาดขยะก่อนเข้าไปช่วยเหลือผู้ที่ติดค้างอะไรยังไงพูดถึงการเยียวยาฟื้นฟูให้ฟังหน่อยค่ะที่ปัตตานีตอนนี้
ครับก็ตอนนี้ก็คือหนึ่งเรื่องแรกก็คือตามมติครม.ที่จะเรื่องเยียวยาเป็นครัวเรือนนะฮะอันนี้ก็ดำเนินการไปค่อนข้าง ไปได้ดีนะครับก็
ค่อนข้างเยอะแล้วหมื่นกว่าครัวเรือนเนาะที่ปัตตานีที่ได้รับเงินไปแล้ว
ค่อนข้างเยอะ หมื่นกว่าครัวเรือนครับ ครับเขาก็
ใช่
ตอนแรกก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของการ เอกสารโน่นนี่นั่นแต่ว่าพอท่านนายกได้บอกว่าบางเรื่องนี้ก็ใช้การรับรองได้นะอะไรเงี้ยคือขั้นตอนนะคือลดเรื่องเอกสารเพราะว่าบางทีมันไปแต่กับน้ำหมดแล้วไง
อา ค่ะใช่
ก็อันนี้ก็ต้อง สถานการณ์มันเป็นสถานการณ์วิกฤตก็ลดได้ในระดับหนึ่งท่านผู้ว่าเองก็ได้มีนโยบายไปทุกภาคส่วนราชการบอกว่าให้
อืม
ดูเรื่องพวกนี้ให้ดีแล้วก็
อืม
รีบอำนวยความสะดวกให้คนทำให้ความเขามีความคล่องตัวก็ทำไปได้ดีแล้ว
อืม
ก็ได้ชาวบ้านเนี่ยมาช่วยกันแนะนำโดยการให้ข้อมูลการกรอกการอะไรเนี่ยนะครับนั่นหนึ่งสองเรื่องของการเข้าไป
อ๋อ
ทำความสะอาดอะไรเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีหลายภาคส่วนที่มีแผนทำแล้วว่า แบบโรงพยาบาลอย่างเงี้ยมียะริงทำวันนี้นะคือเอาสถานที่เพราะว่าโรงพยาบาลเป็นเรื่องสำคัญ
อืม อา ค่ะใช่
เพราะว่าคนเจ็บไข้ได้ป่วยต้องมีแน่หลังจากน้ำลดเพราะฉะนั้นเนี่ยใช่เราก็เลยต้องแบบ
เป็นที่รองรับเลยล่ะ อืม
ทำให้โรงพยาบาลเนี่ยเสร็จก่อนเลยแล้วก็ถ้ากำลังเราพอเราก็ทำทุกพื้นที่นะครับ
อืม อืม
ผมเองก็ วันนี้ก็จะ มีทาง โรงงานที่เขาผลิตน้ำยาทำความสะอาดเขาก็จะอยากแสดงน้ำใจไปให้กับพี่น้องผมก็ยินดีหมดนะครับแล้วก็
อื ม
คือเราพยายามช่วยเหลือกันเองในสถานการณ์ทุกพื้นที่ทุกคนก็ยากลำบากทั้งนั้นแต่ว่าอันไหนที่ช่วยกันได้ก็ช่วย
อืม ค่ะ อา
อันนี้ก็ ผมว่าทุกภาคส่วนนั่นแหละเขาช่วยกันทางภาครัฐเองก็ช่วยกันหลังจากเรา
ค่ะ
บูรณาการเรื่องพวกนี้เสร็จเนี่ย
อืม
ก็ต้องมาดูกันต่อว่า หลังจากเรื่องเยียวยากันเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่จะเกิดขึ้นการทำความสะอาดเสร็จเนี่ย
อืม
สิ่งสำคัญนี่ผมว่าเรื่องใหญ่ก็คือเรื่องสุขภาพจิตของคนเวลาคนเจอเรื่องราวแบบนี้เขาสภาพจิตใจเนี่ยมันก็ จะอยู่ไปยังไง
อืม ค่ะ
มีอาจารย์ท่านหนึ่งบอกว่าเขาเข้าไปที่ ที่หาดใหญ่เมื่อวานเอาเสื้อผ้าไปให้ไปจากปัตตานีนะแล้วก็
อืม
เห็นผู้คนบางทีเขาต้องนั่งอยู่ริมถนนโดยยังคิดไม่ออกว่าจะทำอะไรเรื่องนี้ผมว่าสำคัญนี่กระทรวงสาธารณสุขก็ต้องรีบเข้าไป
อืม ค่ะ
take action เรื่องพวกนี้อย่างเงี้ยมันมีแน่นอนหลังจากสถานการณ์ที่เราเกิดอุทกภัยเราจะมี
ใช่ใช่ ค่ะ
เขาเปราะบางทุกเรื่องเลยอ่ะด้านเศรษฐกิจก็ดีเรื่องความเป็นอยู่เรื่องโรคภัยแล้วถ้า
อืม ค่ะ
อายุเยอะแล้วนี่เขาจะเริ่มต้นยังไงคนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายเขาจะเริ่มต้นนับหนึ่งยังไงอันนี้ต้อง
อืม
ผมว่าต้องคงเข้าไปช่วยดูกัน
ค่ะโอ้ภาคใต้นี่เหมือนครอบครัวเดียวกันจริงๆ
ผมก็เป็นแค่เฟืองเล็กๆแค่นั้นเองที่ไปช่วยใช่ครับ
ค่ะ ใช่ใช่
เราแค่เฟืองเล็กๆ
ค่ะคือจะบอกว่าภาคใต้นี่เป็นเหมือนคนในครอบครัวเดียวกันจริงๆขนาดคนปัตตานีเนาะเห็นว่าสถานการณ์ที่หาดใหญ่อะหนักกว่านะขนาดบ้านตัวเองน้ำท่วมก็ยังไปช่วยโอ้ต้องขอบคุณคนปัตตานีจริงๆทีนี้ถามนิดนึงนะคะหลังน้ำลดแล้วเนี่ยนะคะคาดการณ์ค่ะไม่ว่าจะเป็นที่ปะกาฮารังเนาะที่ระดับน้ำยังสูงอยู่ถ้ามันจะลดเป็นที่สุดท้ายแล้วกี่วันคะถึงจะลดลงจนน้ำแห้งสนิทแล้วคาดว่าอีกกี่วันที่สถานการณ์จังหวัดปัตตานีเนี่ยจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติประเมินยังไงคะท่านสิรภพ
ใช่ ไปช่วย ผม
อืม
ถ้าฝนไม่มาเลยน้ำจากยะลาไม่มีมาเลยอย่างเงี้ยผมว่า
อืม
ก็ แต่ไม่อยากจะบอกว่าวันไหนต้องแต่พยายามเต็มที่ครับพยายามเต็มที่เพราะว่า
ค่ะค่ะค่ะ
คือ คนบ้านผมเนี่ยเขาไม่ได้สู้กับธรรมชาติแต่เขาเรียนรู้ที่จะอยู่กับธรรมชาติ
อ๋ออ๋อ อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลย หาวิธีการจัดการและในขณะเดียวเราก็เข้าใจกันนะ
อืม
คือเราก็เป็นพี่น้องกันผมก็สอบถามทุกวันผมก็ขึ้นลงขึ้นลงตลอดในวันสองวันนี้ก็ต้องลงไปอีกเพราะว่ามีงานที่นี่ด้วยแล้วก็แต่ว่า
อืม
ใส่ใจทุกวันโทรถามเขาทุกวัน
อืม
ช่วยประสานตรงนู้นตรงนี้ให้ทุกวันนะเพราะว่าเราไม่ได้เลือกหรอกว่า
ค่ะ
เราสบายแล้วคนบ้าน
อ่า
ทุกบ้านเลยในปัตตานีบ้านที่ไม่โดนน้ำท่วมเลยเขาก็ไปช่วย
ค่ะ
เขาก็เปิดโรงครัวคือ
ค่ะ อ๋อ
มันประทับใจฮะแล้วก็ในสถานการณ์แบบนี้คือเป็นเหมือนพี่น้องกันครอบครัวเดียวกันหมดเลยนะครับ
ค่ะค่ะ อืม ได้ค่ะได้ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะจะฝากอะไรถึงพี่น้องชาวปัตตานีในเรื่องของการ เยียวยาหลังน้ำลดนะคะคนที่อาจจะยังไม่ได้เงินเยียวยาหรือว่าอาจจะยังมีปัญหาเรื่องของขยะที่รับรองอะไรอย่างเงี้ยกับความเสียหายกับทรัพย์สินที่มันเกิดขึ้น ทางปัตตานีเนี่ยค่อนข้างจะบริหารจัดการ เป็นอย่างดีนะที่เราได้ฟังจากท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีมีอะไรฝากเพิ่มเติมสุดท้ายนี้ค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับ ครับ ก็คืออันดับแรกต้องเรียนทางพี่น้องสื่อมวลชนนิดหนึ่งเพราะว่าผมก็เห็นในหลายช่องทางที่บอกว่าปัตตานีจมน้ำไป9 วันบ้างอะไรบ้างยังมีการช่วยเหลือ ผมนี่ด้วยความร้อนใจผมก็สอบถามไปในพื้นที่นะครับผมว่าให้ตรงนี้ไปดูหน่อยปรากฏว่า
อืม
เขาไม่ได้รู้สึกอะไรเขาบอกว่าโอ้ยมาจนแบบ
อ๋อมาทุกป
มาดูมาถามไถ่ตลอดมาถามไถ่ตลอดไม่เคยแบบทิ้งเลยอะไรเงี้ยนั้นหมายถึงภาครัฐก็ดีพวกภาคประชาสังคมก็ดีเขาช่วยกันหมดเขาบอกว่ามีไม่ใครเอาข้อมูลไปร้องเรียนอะไรไม่มี
ี อ๋อ ค่ะ ค่ะค่ะอ๋อๆๆค่ะ อา
ซึ่งก็ต้องฝากเรื่องพวกนี้นิดหนึ่งส่วนเรื่องของกระบวนการหลังจากนี้ผมว่า
อืมๆ
คนปัตตานีทุกคนไม่ว่าอยู่ในภาครัฐเองก็ดีหรือภาค ประชาสังคมก็ดีภาคธุรกิจก็ดี เรา
อืม
เป็นครอบครัวเดียวกันเรา
ค่ะ
ไม่ต้องห่วงว่าเราไม่ละทิ้งกันอยู่แล้ว
อืมได้ค่ะ
อันไหนช่วยได้เธอเต็มที่ไปด้วยกันแล้วเดินไปด้วยกัน
ค่ะ
มองข้างหน้าเป็นสำคัญ
จับมือไปด้วยกัน ใช่ๆยังไงคนไทยไม่ทิ้งกันอยู่แล้วนะคะ
ใช่ครับ เอาแน่นอนครับครับต้องขอบคุณพี่น้องจากที่อื่นที่ได้มาช่วยขอบคุณกำลังใจที่สำคัญวันนี้กำลังใจเป็นเรื่องสำคัญการให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ
อาค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
คื อโอบกอดกันนะเป็นเรื่องใหญ่นะครับ
อืม ได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณข้อมูลมากๆเลยนะคะท่านสิรภพและเป็นกำลังใจให้พี่น้องที่ชาวปัตตานีด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับผม ใช่ครับ ครับ ครับผม ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับคุณปิยะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ